สวนสบายเลยเพราะว่าหน้ากว้างหกเมตรแล้วก็มี รางระบายน้ำด้วยนะครับฝั่งนี้ สำหรับใครที่จะสร้างหอพักหรือทำเป็นบ้านจัดสรรขายนะครับ สบายเลยครับเพราะว่ามีรางระบายน้ำอยู่หน้าที่แล้วมีไฟฟ้า ตรงนี้คือวิทยาลัยเทคนิค นะครับ เลิงนกทาเรื่องเทคนิคเลิงนกทาเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย เลี้ยวซ้ายถนนเส้นนี้นะครับ เข้าไปประมาณร้อยเมตรเราจะไปดูที่สวยๆกัน let's go ไป นี่นะครับ มาดูที่แปลงนี้กัน นี่เลยที่เราจะเห็นหลักจะอยู่ตรงนี้นะครับหลักเสาปูนจะอยู่ตรงนี้นี่นะครับอยู่หน้าถนน ตรงนี้ด้านขวามือเราเนี่ยจะเป็น รั้วของวิทยาลัยการวิทยาลัยเทคนิค เลิงนกทานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเรือน คนนะครับก็จะเป็นชุมชน ชุมชนดงสวาท ครับ เรามาดูที่แปลงนี้กัน นี่ติดกับรั้วบ้านหลังนี้ เห็นไหมฮะนี่ พื้นที่ถมสูงแล้วนะถมสูงกว่าถนน นะครับประมาณสูงกว่าประมาณห้าร้อยห้าห้าสิบเมตร สูงกว่าถนนคอนกรีตนี่ห้าสิบเมตรนะครับ นี่นะ ลึกเข้าไป นะครับถึงชายรั้ว รั้วบ้านหลังนั้นติดขอบบ้านหลังนู้นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้าไปตรงๆนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ ด้านหน้านี่มีต้นไม้ นี่เลยนี่นะครับ สูงกว่าถนนถมสูงกว่าถนนนะ ประมาณ ประมาณห้าสิบเมตรข้างหลังเนี่ยเป็นป้ายป้ายขายของผมนะครับติดป้ายขายไว้เพื่อ ถ้าใครผ่านมาก็จะได้เห็นเห็นแล้วก็จะได้ติดต่อได้เลยนะครับพูดคุยกันได้เลยพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งไร่แปดสิบสี่ตารางวา เอาไปถูกๆกันไปเลยขายถูกๆกันไปเลย ขาย เก้าแสนห้าหมื่น พร้อมโอนครับมา เก้าแสนห้าหมื่น พร้อมโอน มามาที่นี่เลยหนึ่งไร่แปดสิบเอ็ดตารางวา นะครับ ตำบล โนนสว่างอำเภอ เลิงนกทาจังหวัด ยโสธร อยู่ติดกับวิทยาลัยเทคนิคนะครับ เลิงนกทาแล้วก็เป็นตลาดเก่าถัดไปเป็นตลาดเก่าแล้วก็เป็น เทศบาลตำบลเลิงนกทาแล้วก็จะเป็น